อ่าสวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ปั่งสิพามาเบิ่งวิถีชาวบ้านเด้อจ้ะเด้อ บ้านเฮานี่เด้อ ดูนะคะ นี่ คือพ่อใหญ่เฮานี่แล้วก็เป็นประมง หันหน้าขึ้นมาเนี่ยพ่อใหญ่ หันหน้าขึ้นมายิ้มเนี่ยนี่คือประมงบ้านเฮา อ่าแต่ละหลังคามันสิบ่คือกันเด้อค่ะเด้ออันนี้หม่องเขาเฮ็ด ไอ้นั่นเขาทำดอกไม้จันทน์เขาจะทำเป็นครอบครัวเลยนะคะ นี่ คอยดูนะคะเนี่ยวิถีชาวบ้าน แม่ปั่งพามาเบิ่งนี่นี่คือดอกหน่อยมันเขาเฮ็ด เขาจะเฮ็ดเป็นครอบครัวเด้อจ้ะเด้อ เขาก็เฮ็ดเป็นหม่องไปขายน้ำ นี่ค่ะเขากำลังผลิตกันอยู่
มันเมื่อพอดีแดด
เออเดี๋ยวใจเย็นๆแม่ปั่งสิพาเบิ่งเด้อจ้า
อย่ามือลง
นี่
อย่ามือ
แม่ค้างามบอ
อย่ามืออย่าอย่า
นี่เขากำลังแพ็คถุง
อย่ามืออันนั้นดมด้วย ไปฟังเอ้ย ไปให้ใช่ไหม
บ่ล่มหรอกแม่ปั่งยืนมั่นคงอยู่นอกจากมันจะหมื่นนะคะ
นั่นละมันสิมือนั่นละเดี๋ยวเออไปโลดไปโลดไปโลด
โทษโทษโทษโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงหัวแม่ปั่งไประบัดนี้
อย่าไปหยังไปโลด
อืมนี่เห็นบ่คะ นี่ วิถีชาวบ้านนะคะที่นี่มันจะมีไม้กวาดดอกไม้จันทน์ นี่ที่ที่เขาแพ็คเสร็จนะคะ เตรียมออกขาย ที่นี่เขาทำเป็นครอบครัวนะคะ ทุกคนไม่มีการว่างทำ นี่ค่ะ ดูนะคะ เนี่ยเขาจะมีพวงหรีด อันนี้ก็จะเป็น เป็นช่อห้าเนี่ย ช่อห้าเนี่ยเขาก็จะแพ็คเป็นถุงอย่างเงี้ยค่ะ อ่ามันจะมีช่อห้า พวกนี้ช่อห้าหมดมันจะมีช่อห้าช่อเจ็ด แล้วก็ช่อเก้านะคะ เนี่ยแล้วก็จะมีดอกเดียว เนี่ย ดอกเดียวหรือ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ ดอกร่วง เนี่ย ดอกร่วงเนี่ยก็จะแพ็ค ถุงหนึ่งก็จะ ร้อยดอก
นี่ไงคะ นี่ดอกเดียว
เนี่ยถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเป็น ออกมามันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดอกร่วงหรือว่า
ดอกเดียว
ดอกเดียว เนี่ยค่ะ มันจะมี มันก็จะมีไส้สีเหลือง นะคะไส้สีเหลืองไส้สีขาวแล้วแต่เขาจะทำ แล้วแต่เขาจะทำออกมานะคะ อ่าถ่ายของเขาแล้วก็เก็บไว้ นี่คือวิถีชาวบ้านของ ของบ้านท่าเสียวของอ่าชนบทเรานะคะ เขาจะไม่ นั่งงอมืองอตีนเขาจะทำเป็น ครอบเป็นครัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยกำลังแพ็คกำลังไอเนี่ยเขาจะเอาไป เดี๋ยวเขาก็เอาขึ้นรถมันก็จะมีอะไหล่ที่เขาทำนะคะ ตรงเนี้ย เห็นไหม อย่างเงี้ย นี่คือช่อเก้าใช่ไหม นี่คือช่อเก้า เขายังแพ็คไม่เสร็จเนี่ยคือคือคือใส่ไม้แล้ว อ่ะ มันก็จะมีทั้งไส้ขาว
ไปเบิ่งหนวดเบิ่งหยังขุนกระดาษเขาโพสต์ขุนไม่เย็บ
และไส้ ไส้เหลือง แล้วก็เนี่ย อุปกรณ์เขาก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มีฝอยดอกที่เสร็จแล้วเนี่ยจะมีอย่างนี้นะคะ เนี่ย อุปกรณ์ของเขาจะมีไม้มีอะไรทำนะคะ แล้วเนี่ยขาเขา เนี่ยคือขาช่อเก้าช่อเจ็ดนะคะเนี่ยมันต้องไปผูกโบก่อน ที่ผูกที่ผูกโบแล้วก็จะมีค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยที่ผูกโบแล้วก็จะจัดไว้อย่างเงี้ย เนี่ย เขายังไม่ประกอบไอ้นี่ที่เขากดแล้วนะคะ เนี่ยกระดาษ กระดาษที่เขากดแล้วเนี่ย จะกดออกมาเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ที่เขายังไม่ได้กดก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่เขาตัดแล้ว นะคะ เนี่ย แล้วก็จะมี เนี่ย มีเทียนมีธูปมีกระดาษดำเนี่ยกำลัง เขากำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ อุปกรณ์เขาก็จะมีอย่างเงี้ย คือ คือเขาทำเป็น เป็นครอบเป็นครัว อย่างเงี้ย นี่นะคะวิถีชาวบ้านเราจะอยู่อย่างเงี้ย ที่ไหนทำไม้กวาดเขาก็จะทำไม้กวาด เดี๋ยวออกจากไอ้นี่เดี๋ยวแม่ปั่งจะพาไปดูที่เขาทำไม้กวาดด้วยนะคะ ตรงนี้คือผลิตดอกไม้จันทน์ นะเห็นไหมสวเรากำลังนั่งทำ เออสวนะคะสวไม่ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะสวตรงนี้ก็กำลัง เนี่ยใส่หนวด เนี่ยดูนะคะ เนี่ยเห็นไหม กำลังใส่หนวด
เล็กหน่อยได้ก่อยใส่หนวด
เออ เออสวสว
แก้วว่าหันเกิด
ค่ะไอ้ตรงนี้ก็คือกำลังทำดอกเล็กค่ะนี่สวยไหม อืมทำอีกสิ
ก่อนได้ไหม
อ่า ดูวิธีทำนะคะ นี่แหละวิถีชาวบ้านของจังหวัดอุบลเราหมู่สี่ท่าเสียวค่ะ อ่านี่นี่ไงสวยไหม เนี่ยมันจะเป็น อ่า เลขหนึ่งเลยนะคะจะเป็นกงจักรเลยเนี่ยคนทำก็คือสวนะคะ ไม่ใช่นางสาวนะผู้สวค่ะ
ค่ะ
อ่าที่ทำเสร็จก็อยู่เนี่ย
ถูกได้ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปประกอบเป็นดอกใหญ่ขึ้นมา ให้ได้แบบนี้นะคะ ให้ได้อย่างเงี้ย จะประกอบขึ้นมาเนี่ยบางดอกก็ไส้เหลืองเห็นไหมไส้เหลืองเขาก็จะใส่กับไส้เหลืองไส้ขาวก็จะใส่กับไส้ขาว เนี่ย เนี่ยค่ะ ประกอบขึ้นมาคนใส่คนแพ็ค มีหมดสรุปแล้ว เยอะแยะเต็มบ้านเลย
เขาจะเอาเงินมาใหายว่ามีฟัง
ถ่าย
ทายเป็นแล้ว
เราถ่ายลง YouTube คนเห็นทั่วโลก
อืม
ค่ะ
อะไรดำๆก็คือบาง
นะ
ดำๆนี่
อะไรดำๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ปั่งด้วยนะคะ ไปปังไปก่อนเด้อบอกแค่นี้ละ สวัสดีค่ะ